ก สินอนง่ายบ่น้อมื้อนี้ ลงอู่ไปแล้วครึ่งชั่วโมง ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องวาวานำแหน่เด้อจ้า ขอบคุณคนที่กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันตลอดมา สำหรับคลิปนี้น้องวาวาเอาไว้ส่ำนี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย